สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแฟนๆหมอลำช็อกแม่นกน้อยไปต่อไม่ไหวหลังแบกภาระหนี้สินค้างค่าตัวลูกวงเรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนกน้อยอุไรพร ล่าสุดประกาศวางมือหมอลำเสียงอีสานส่งไม้ต่อทายาทคนรุ่นใหม่น้องแป้งพร้อมทีมคนรุ่นใหม่สืบสานตำนานหมอลำวงเสียงอีสานเผยวางมือแล้วไม่ได้ไปไหนยังร่วมแสดงให้คำปรึกษาลูกหลานบริหารวงให้เดินหน้าอยู่รอดต่อไปให้ได้วันที่ 15 มิถุนายน 64 ณ บ้านเลขที่ 555 บ้านหนองใส ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี นางอุไรพรหรืออุไรฉิมหลวง เจ้าของวงดนตรีลูกทุ่งหมอรำชื่อดังเสียงอีสาน ได้ทำการไลฟ์สดแถลงข่าว10ไปต่อ หรือพอสำนี้กับสถานการณ์โควิด -19 พร้อมภาระหนี้สินวงเสียงอีสาน โดยมีสราวุธพลอยประดับดำเนินรายการแม่นกน้อยอุไรพรกล่าวว่าสถานการณ์ปัจจุบันรู้กันโควิด -19 ทั้ง 3 รอบทำให้วงเสียงอีสานไม่มีงานแสดงต้องแบกภาระหนี้สินทั้งในระบบและนอกระบบทำให้ต่อลมหายใจให้วงเสียงอีสานอีกทั้งยังค้างค่าตัวลูกวงอีกด้วยอีกทั้งแม่นกน้อยไม่มีความเคลื่อนไหวในเพจ Facebook เสียงอีสานมาประมาณ1 เดือนลูกวงที่แยกย้ายกันไปทำมาหากินไปทำอาชีพอื่นได้ส่งสัญญาณถามว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้จึงได้ปรึกษานายมายกิจสรุปว่าจะไปต่อแต่จะส่งมอบให้คนรุ่นใหม่น้องแป้งหรือนางสาวณัฐธิดาพรขันคำอายุ 27 ปีหลานสาวพระเอกบุญหลงมงคลพรและดีเจเอ็มเป็นผู้รับไม้ต่อเป็นผู้สืบทอดสร้างตำนานเสียงอีสานและขอผ่อนชำระหนี้ลูกวงเหมือนเดิมจากนี้เสียงอีสานแบ่งเป็น2ส่วนคือทีมทายาทมีน้องแป้งพระเอกบุญหลงและดีเจเอ็มเป็นตัวแสดงส่วนทีมบริหารได้รับการอนุเคราะห์จากบริษัท Voice Studio เข้ามาบริหารแบบมืออาชีพมีคุณหน่อยนายสุชาติอินพรหมเข้ามาร่วมบริหารจัดการบุคลากรทุกภาคส่วนพัฒนาด้านการแสดงโชว์ของวงให้ดีขึ้นในรูปแบบคนรุ่นใหม่และคุณเจมส์นายวิทยาอรุณรุ่งโรจน์เข้ามาบริหารระบบการเงินทั้งเรื่องเงินเดือนการเบิกจ่ายต้องเป็นระบบชัดเจนและคุณโบนายจตุภูมิโอภาสสดใสดูแลเรื่องสื่อโซเชียลทุกแพลตฟอร์มส่วนดูแลเรื่องชุดการแสดงและหางเครื่องมีครูเทียมชุติเดชทองอยู่และทีมงานเป็นผู้ดูแลเพื่อตอบโจทย์แฟนหมอลำคนรุ่นใหม่หลังแถลงข่าวแม่นกน้อยได้เปิดเผยว่าหลังจากส่งไม้ต่อแล้วตนไม่ได้ทิ้งการแสดงไปไหนแต่ยังร่วมแสดงให้คำปรึกษาที่สำคัญจากนี้จะดูแลสามีด้านนายมายกิจฉิมหลวงหรือพ่อหลอดสามีแม่นกน้อยบอกว่าตนได้ปรึกษากับแม่นกน้อยอย่างดีแล้วว่าเราคิดอย่างไรในเหตุการณ์อย่างนี้ร่วมถ่ายเลือดให้เลือดใหม่ของเราส่งต่อยอดไปให้ถึงจุดสูงสุดแต่ DNA เรายังเป็นเจ้าของเสียงอีสานอยู่เหมือนเดิมวัยรุ่นแต่ละกลุ่มแต่ละแขนงมั่นใจเชื่อใจ กลุ่ม support คิดว่าชัดเจน จึงตกลงกับแม่นกก็ไม่ทิ้งพ่อก็ไม่ทิ้ง เราขออยู่เบื้องหลังและจะตามไปด้วยกันตลอดทุกงาน นางสาวณัฐธิดาพรขันคำทายาทผู้รับไม้ต่อเปิดเผยว่าตนอยู่กับแม่นกน้อยมาตั้งแต่อายุ10 ขวบได้เรียนรู้ฝึกประสบการณ์ทางหน้าเวทีการบริหารจัดการของส่วนต่างๆได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างมา17 ปีตนจะเป็นตัวแทนของแม่นกน้อยในการบริหารจัดการในเรื่องต่างๆกลายเป็นความผูกพันความรักการร้องเพลงศิลปวัฒนธรรมหมอลำเป็นทายาทรุ่นสืบสานตำนานนกมาต่อยอดและสืบสานวัฒนธรรมต่อไปรู้สึกดีใจมากที่แม่ใหญ่เดินหน้าต่อสู้ต่อในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้สถานการณ์โควิดเราได้รวมพลังคนรุ่นใหม่ที่เป็นสายเลือด New Generation เสียงอีสานต่อไม่ใช่มีเฉพาะตนคนเดียวแป้งคนเดียวไม่สามารถเดินต่อไปได้ก็จะมีทีมบริหารมา support ดีใจและภูมิใจที่แม่ใหญ่ไว้วางใจให้แป้งได้บริหารและจะทำให้ดีที่สุดและยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ